นี่ จับเด้อ อืม น่าเท่าไรเด้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ ไม่ของแท้แล้วจักโหก็สั่ง จำนวนหกต้นมาก่อนพี่น้องเนาะ ก็สิว่า อยู่ขึ้นน้ำงบบ่ใช่คำว่ามาก่อนพี่น้องก็เช็ดเทือนประมาณ ตามงบประมาณเฮาเนาะ อันนี้หกต้นก็จักสิรอดบ่รอดเนาะหมดคืนเจ้ามีหม้อหุงข้าวบ่
บ่มี
เออลืมไฟบ่มีแม่นบ่
โดย
ไฟก็บ่มีเนาะ
โดย ตอนนำขัดตอนนาบาว
อ๋อ เอามีไฟอยู่แม่นบ่
มี
แต่บ่มีหม้อหุงข้าวเนาะ
โดย
เอาบุญ <laughs> บุญชื่อข้าวเจ้าพี่น้องมาให้พ่อเจ้าเผื่อเรากินข้าวเจ้า
โดย
ข้าวขาวด้วยพี่น้องผมยังมื้อหน้าบ่เคย อยากกินบ่ อ่ะ แซ่บบ่ ฮาเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นโทษเป็นหนี้แหละพี่น้องเอ้ยมาเซโปนรอบนี้มา บ้านแก้งทองรอบนี้เป็นโทษแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาเรา สายไฟ อ่าเพิ่นต่อเสื่อมโยงมาใส่ห้องน้ำจากเคลื่อนลังนะ ขาดบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะกอกับ อ่าแวนรถอ่าอาจารย์ลาว
เขาบ่ได้อันนั้นใช่ไหมอันนั้น
แม่น คอยก็บ่เห็น เขา
เขาปะแบบนี้เลยบอก
ก็สิสูงกว่านี้แหล้วก็สิประมาณนี้แหล้วเดี๋ยวมันกอสแวนรถ ถ้ามันสูง ก็สำเนียงชีวิตอยู่เนาะ อย่ามันย่านนะนะ โอ้ยข้อยละตกใจเบิด เลยให้น้องหัวเพิ่นแล่นออกไปซื้อสกอตเทปดำมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพื่อมาพันให้มันแล้วก็สิย่างขึ้นไปเทิงเนาะ ตกใจเบิดข้อยเมื่อกี้นี่ อย่าเพิ่นหะ เฮ้ย
สาวบุตรอยู่เฮือน
อยู่เฮือน เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดี ให้น้องหัวขี่ม้าขาวมาซอย กับน้องจันพี่น้องเอ้ย ให้พากันมาทางใด
มาแต่เฮือน
แต่เฮือนอ้าวบ่แม่นมาแต่ห้านอันนี้บ่
เอาก็ไอายบอกไปซื้อนี่ก็ไปซื้อ แล้วก็ว่านี่
ยังบ่ได้เสียบติเนาะ อย่าเราเสียบตาแล้วข่อย น้องจัน พา ฮะ เพื่อนชาบุตรล่ะ น้องจันดึงดึงสายตัวนี้มาให้อันนี้ เออดูสมัยละ อย่าสิ พันก่อน ตกใจ มีน้องสาวคนนั้นเราว่าบ่ต้องตกใจเรา
ใส่เสื้อสีดินนั่นนะ
ฮะ
ใส่เสื้อสีดินนั่นน่ะ
เออ
เราก็อยู่บ้านซีดีนะ
บ่ เออเรามาโพยพี่บ่ พอเราเราเว้านำข่อยเราอะ อยากมีบุญวาสนาเด้เราอะ อยากมีบุญวาสนาคือน้อง อ่าน้องหัวน้องจันเด้เราอะ เราว่าถ้าว่า น้องผัวเอาเมียมาอยู่เรือนนี่ข้อยต้องย้ายหนีเราอะ ย้ายมาอยู่คอกแบ้นี่เราอะ <laughs> ตอนนี้น้องชายเรายังบ่ได้เอาเมียเด้ เอาไปใต้ต้นแล้วเนาะเพราะว่าเรือนเราก็อยู่บ่อนก่อนฮอดเรือนน้องน้ำพี่น้องเอ้ย อ่าบ่อนที่ว่าทางทีมงาน จอดรถหม้องกกม่วงอะแหละข้างเรือนน้องเพ็ญอ่าเรือนน้องจันเพ็ญ แถวนี้นิสัยดีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปลอบใจข่อยข่อยตื่นเด้อ ข่อยตื่นข่อยตกใจแล้วก็ปลอบใจ บ่ต้องบ่ต้องย้านเราอะ คนทุกคนผิดพลาดกันได้นะ <laughs> เออแล้วก็สร้างเว้าเนาะ แค่นี้แต่น้องจันมาซอยพี่น้องเอ้ย ข่อยย้านเพิ่นไหมนะข่อยบ่แม่นย้านเพิ่นไหมดอกย้านเพิ่นร้ายเด้ เมื่อกี้เราหน้าแข็งซ้ำโอ้ขอขอโทษเด้อ
ผู้ใดบอก
เฮือนเรา เฮือนที่เราเราได้ได้ลูกได้ลูกเขยบ่ ได้ลูกเขยเนาะ
แม่
เอาว่าเดี๋ยวเราสิต่อให้เด้อว่ะ แล้วยังกินแลงน้องจัน
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ ไผไปหาแม่นุ่มเฮ้ แม่นน่ะ
แม่นแม่ไปสวน
เออ แม่น
ไปปลูกมัน
โอ้ไปสวนปลูกมัน
แม่
เพิ่นเริ่มปลูกมันแล้วซ้ำนี่เนาะ ไปน้องหัวก็ไปบ่ เออมันต้องมีคนอยู่คนหนึ่งเนาะ เท่าไรซื้อกระเทียมมาเนี่ย
อันนี้
อืม
สิบพัน
สิบพัน พันไว้ลายแล้ว มันขาดของเราอีก อืม โอเคบาทนี่ โอเคช็อกโกแลต เฮ็ดจะได้คอยสิขึ้นได้บ่นี่น้องจัน ฮะ
เอารถแล้วก็ขึ้นอยู่ในรถกันเลย
ฮะ
เอารถแล้วก็เหยียบรถอันนี้ได้
อย่ารู้จักเจ้ากันเลยเนาะ นี่ จับเด้อ อืม นี่ ฮะ เราบอกว่าเฮ็ดแบบนี้เหรอ แน่ มันก็
ได้แล้วนี่
มันก็บ่คักเนาะ เมื่อกี้มันต่ำเด้ สำนี้รถวิทย์อยู่สำนี้
นี่
อ่า โอเค เรียบร้อย thank you ขอบใจอะไร ที่ซื้อกาแฟเทปมาให้ เอาไว้ใส่อยู่เฮือน ว่าไอ้เอาไว้เอาไว้ใส่ก็ได้อะ เอาเงินซื้อ
ใจจ้าแม่น
สี่พันบ่ นี่ค่าน้ำมัน
เอ้าว่าวก็ได้
ค่าน้ำมัน บ่บ่เอานะ
ว่าวก็ได้น้ำมันยังอยู่
อืม ขอบใจหลายเด้อ
ด้วย
สิเมื่อมาป่ะเนี่ยนะ
บ่
ไปกับน้องบุตรบ่ ไป อ่า อ่ะโอเคพี่น้องขอบใจน้องจันได้หลายเนาะที่มาซอยกับน้องครัวเพิ่นเพิ่นนี่ก็ได้มีคนรักดอก อืม อืม บ่ได้ไปทางใดบ่เดี๋ยวนี้ บ่ได้ไปเนาะ อ่า แม่นมก็อยู่เฮือนเนาะ อืมโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปหาทางน้องบุตรพุ่นละ อืม เสาเฮือนพี่น้องคักแท้นี่เนาะ น่าเท่าไรเด้นี่พี่น้องเอ้ย ว้าโธ่ ไม่ของแท้แล้วไปจักนี่เนาะ เสาไผนี่น้องบุตรเสาไผนี่ เสาของ อันนี้บ่ ที่เพิ่นใน อันนี้บ่ ที่เพิ่นใน เขาเฮ็ดสายไฟเราขาดนี่บ่ โอ้ยพี่ สบายดีป่ะลุงแน่ อืมนะหนีบไม้แน่พี่น้องเอ้ย เสาไม้เฮือนเพิ่นบ่ได้เนาะเพิ่นนำมาเฮ็ดหยังเนี่ยอ๋อมามาฟ้อนฮ้านมื้อน่ะบ่
โดย
อ๋ออืมๆก็สิตัวนี้หน้าสิบห้าพี่น้องเนาะหน้าสิบห้าก็สิประมาณนี้อืมบ่รู้ว่าจักเมตรนี่น่าจะประมาณบ่ฮอดสี่เมตรติอืมเอามาตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาทองน้องบุตรมื้อนี้เนาะสิมาบอกข่าวเนาะ
โดย
เป็นหยังคือตาตูบแท้นี่ไห้บ่จักบ่
บ่
ฮะไห้อกหักบ่จัก
บ่ได้หาย
บ่ได้ไห้บ่
โดย
อืมตาบวมตาเบียมไปซะดอกน้องหัวก็คือเปลี่ยนๆแปลกๆเนาะอ่าแปลกอยู่นี่หน้าคือบวม
โอ้
ฮะ
มันละเท่าคีบมันแหละ
มาทาครีม
นาคอย
ครีมกินครีมกัดบ่อ๋อ
คีบกับคีบ
อ่าครีมกัดอ๋อ
คนก็งามสุดท้ายขี้ลาย
ปากบวมหมดอ่าอ่าอืมเฮ้ยนี่แหละเนาะบ่าวบุญกำลังสั่งอันนั้นสั่งเสาเฮือนมาให้เด้อ
โดย
อ่ามื้ออื่นบ่เพิ่นสิมาส่งให้พี่น้องเอ้ยประมาณช่วงเช้ามื้ออื่นบ่เนาะให้สั่งมาก่อนสิเฮ็ดเมื่อเฮือนประมาณหกเสานั่นแหละ
โดย
เนาะเฮ็ดตามงบประมาณ
โดย
สิเฮ็ดฮะเสาเฮือนแบบมีแต่ยาวกว่านี้อืมเฮ็ดขึ้นประมาณเสาสี่เมตรนะอ่าสูงจนเพื่อนเจ้าพู้นแหล้วอืม
คอยตาม
ถามบ่จักเมตรเพื่อนเจ้า เอาพี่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 เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเออ
สวัสดี
เออมันเป็นหยังหนามันเป็นหยัง
มาคอยครีมครีมกัด
ทาครีมมันครีมกัด
เมนตอนมันมันพอดีมันสีกัดแล้วค่อยปะ
อืม เอาตากล้องเอาไว้ใกล้หน่อยตากล้อง
แล้วค่อยปะปะวันนั้นมันกับมันดำเลย
อืมเนี่ยพี่ปลาลูกมันเบิ่งเนี่ยอ๋อตะกี้มันแดงบ่มันกัดมันแดงบ่
แม่นแล้วก็น้องกับปะเพราะว่ามันแห้งโหดยำนาวดิแล้วน้องกับปะปะวันนั้นมันมันดำหมดเลย
อ๋อ
ยามหนาวว่าทาครีมทาครีมแห้งมันก็
ชื่อไม่ใช้ครีม
อยู่สิโปด
ถือครีมปลอมมาจาก
ยามหนาวนี้เขาให้ให้ทาวาสลีนกับน้ำอ้อย
อ่า
อย่างงามแต่สุดท้ายก็กีฬา
อดเอาเนาะมันก็บ่ต้องผ่านขี้ร้ายมาก่อน
รอบหน้าก็สิงามกว่านี้
เออรอบหน้าสิงามให้ปลาลุงเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เออ นี่แหละเนาะก็มาแจ้งน้องบุตรเพิ่นมีทางนี่แหละเงินพอบนทงเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบุญมีอยู่งบอยู่สิบล้านเนาะที่แจ้งน้องไว้
โดย
แล้วก็บุญก็สั่ง จำนวนหกต้นมาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิว่า อยู่ขึ้นน้ำงบบ่ใช้คำว่ามาก่อนพี่น้องก็สิเฮ็ดเฮือนประมาณ ตามงบประมาณเฮาเนาะ อันนี้หกต้นก็จักสิรอดบ่รอดเนาะ อันนี้ก็ สิสร้างมาก่อนพี่น้องเนาะเอาออกมาเบิ่งก่อน อ่าหกต้นเนาะสิเฮ็ดถ้าว่าเพราะว่าหลายผู้หลายคนปาลุงเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากเฮ็ดเฮือนคือ อ่าแม่ตู้หกปีอยู่พระลานนั่นแหละที่ทางประธานป้องเพิ่นรับผิดชอบเนาะ
จักต้น
หกต้นแต่ว่าสิเฮ็ดทรง ทรงโมเดิร์น ทรงโมเดิร์น
บ่รู้ไม่ได้ส่งมา
เจ้ากล้าไปบ้านแกงจองเห็นบ่
เฮือนบ่เอ็ด
อ่าแบบเดียวกัน เฮ็ดแบบนั้นแหละ
นั่นเก้าหกต้นเนาะ
นะเก้าที่อันนะเก้า เก้าต้น อืม เพื่อนน้องบุตรอยู่จักคนก็
ห้าคน
ห้าคน
โดย
พ่อแม่ โอ้ยแม่ขอโทษแม่บ่มีเนาะ
โดย
พ่อ
น้องชายน้องสาว
น้อง น้องชายน้องสาวน้องบุตรสี่นี่
พอ น้อง น้องชายสองแล้วก็ผู้หญิง
อ๋อใช้คือบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ
เราไปเล่นบ่เคย
บ่
อ่า
เคยเห็นหน้า
มายามคือน้องสไตล์ของน้องอะ
เออฮู้ว่ากล้องมาน่ะบ่อยู่เลยแม่นบ่
โดย
ตายคักปานนี้ ให้สิได้เฮือนอยู่บัดนี้เนาะก็อยากเห็นเบิดพร้อมหน้าพร้อมตาเบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้เพิ่นมา อ่าเบิ่งนำกันแหน่เด้อ
โดย
เพราะให้เพิ่นสร้างบางเทื่อซุมอ้ายมาเฮ็ดเวียกงานแล้วก็ อ่าต้องมีจับหั้นจับนี่ช่วยสร้างเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
เพราะว่าเรือนก็เฮ็ดงามคือเรือนเราเองพี่น้องเนาะอยากให้เบิ่งนำกันบ่ให้อายแหละเนาะ
โดย โดย
อายแล้วบ่ได้เรือนงามเด้เนาะน้อง
โดย
น้อง โอ้ ขอโทษพี่น้องเห็น เห็นน้องงัวแล้วอยากหัว
หัวเขาอยากก็
จักมื้อแล้วเป็นจักมื้อแล้ว
ตั้งแต่สุอายเมื่อ
เออซื้อครีมมาใช้แล้วมันเป็นเลยยังเดี๋ยวนี้ยังทาอยู่บ่
ถ้า
ถ้าถ้ามันเศร้าอยู่เลย
ทา อ่า กี้หนาวก็
เป็นยังไง
กี้หนาวขาวๆเด้อเห็นหน้าแดงหน้าหยังไปบัดนี้ โอ้ย
คนบ่อยากเข้ากอก
เอ้าคน คนเราก็ผิดพลาดกันได้พี่น้องบ่เป็นหยังเขาเขาโทรศัพท์ข้อยไว้ใจได้ ฟิลเตอร์ล้วนพี่น้องเอ้ยเนาะ จนป้าลุงเพิ่นบ่จื่อเพิ่นละไปเห็นตัวจริงก็ได้ อา
เดี๋ยวมันก็เศร้าบ่เป็นหยัง
อืม พ่ออยู่เรือนบ่
โดย
อืมอือๆๆ อืมน้องสาวก็อยู่เรือนเนาะ
โดย
อืมโอเคเดี๋ยวบุญเอาของฝากของต้อนหยังๆไปเรือนเนาะ
โดย
โดย โอเค ไปพี่น้องเอ้ย ย่างไปเรือนก่อน อา อืม ครับครับ ได้หยังกินแลงมื้อนี้น้องบด
กินผัก
กินผัก
โดย
ผักใหญ่แล้วบ่
ใหญ่แล้วแต่
อืม
เพิ่น
อืมอืมอืม นี่แหละพี่น้องเฮือนน้องบดเพิ่นก็เนาะ อ่าก็พากับผู้พังไปแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า ส่ำนี่แหละพี่น้องเนาะสิจั่งใด อ่า ทรงโมเดิร์นเนาะ ถ้าว่ามีงบประมาณที่เราจะเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเฮ้ย อืม เอาพี่อยู่พี่ สบายดีปะลุงเนี่ยเห็นอยู่บ่ปะลุงเห็นอยู่บ่พี่น้องเอ้ย อ่าเห็นอยู่เนาะ อ่า เขาวนซื้อนมมาฝาก อืม หมดเพื่อนเจ้ามีหม้อหุงข้าวบ่
บ่มี
เออลืมไฟบ่มีแม่นบ่
โดย
ไฟก็บ่มีเนาะ
โดย ตอนนำขัดตอนนาบ่าว
อ๋อ อ้าวมีไฟอยู่แม่นบ่
มี
แต่บ่มีหม้อหุงข้าวเนาะ
โดย
เอาบุญ <laughs> บุญซื้อข้าวเจ้าพี่น้องมาให้พ่อเจ้าเผื่อเรากินข้าวเจ้า
โดย
ข้าวเฒ่าเด้อพี่น้องบ่เป็นหยังมื้อหน้า อ่าจังมีหม้อหุงข้าวจังอันนี้เนาะ
โดย
จังหุงอืม เพิ่นซื้อนมมาฝากน้องน้อยเพิ่น อ่ะถือ เนาะ โดยบ่เป็นหยังกินบ่นม เคยกินอยู่บ่แบบนี้ ฮะ เคยกินบ่ลูก บ่เคย อยากกินบ่ อ่ะ แซ่บบ่ ส้มบ่ ฮะ ส้มบ่ มันเป็นจั่งใดมันดึงเงือกกู <laughs> แซ่บบ่ ฮะ
แซ่บ แซ่บ
เออเว้านะลูกเนาะ เออแซ่บหลายป๊าทุเฮาลาวบ่นี่น่ะ
โดย
ป๊าทุ เว้ยล่ะคือเฮาหลายแท้ เห็นแต่บ่าวจันลุงจันมันบอกให้ฟังว่าป๊า นี่พี่น้องมีแต่ไข่มัน อ๋อ คือบ่โกนหัวโลด เนาะ
เราบ่อยาก
เราบ่อยากโกน
โดย
โกนก็คันหัวแทนเด้ เออมันจ่อยเด้หัวหลายนี่หมู่ก็บ่กล้าเล่นนำแล้วนี่เนาะ เออตัดสั้นก็ได้ล่ะตัดสั้นนี่เนาะ บ่โกนก็ได้ตัดสั้นเพียงนี่
โดย
แล้วก็มันสาหัว มีมียาสระหัวให้เราบ่ บ่มีบ่
บ่มีว่าอีพ่ออีพ่อฟังไผหั้นล่ะว่าสิโอนเงินให้ซื้อ ซื้อนำโอนนำบ่าวไลบ่
อืมๆอ้าว
เขาโทรหา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมๆ มันต้องซื้อยาขา ซอขาว ซอขาวเด้อขีดขีดขีดนั่นนี่ อืมมันอันตรายอยู่ต้องซื้อยาขา ขาเฮาโดยตรงเลยพี่น้องโอ้ย อืมมันซาหัวตลอดก็สิเซาเองดอกเนาะ
โดย
อืม แล้ว
สระคู่มือ
แล้วก็เอาหวี วิธีนี่วิธีนะหวีออก
โดยนี่คล้ายๆในมื้อนั้น
อ๋อ
หลายบ่ บ่จันทาย
อาๆปลาแห้งเนาะนี่ไข่แน่นะบ่นี่
โดย
อ๋อขนาดไข่แน่ได้อีหล่ะ อืมก็สิคันนะค่ำคืนเนาะ คือว่าแล้วมันเทื่อมันเคยชินน่ะเนาะ
โดย
มันชินมันหยัง อืม อืม เอามีอะไรพี่น้องกันก็เฮือนซานลานแป้นเนาะเฮาก็มีงบอยู่สิบล้านเนาะบนน้ำมงเฮิมสิบสองล้านเนาะก็สิได้เฮือนส่ำใด ก็ยังบ่ฮู้เนาะเฮาแต่ก่อนอื่นเราต้องซื้ออุปกรณ์มาทีละหน่อยก่อนเนาะเอาตอนนี้บุญสั่งเสามาก่อนเนาะตกเสาอยู่เอ่อต้นหนึ่งหกแสนห้า
โดย
เนาะหกแสนห้ารวมค่าส่งค่าหยังเลย ก็สิตกประมาณเท่าไหร่พี่น้องหกแสนห้า คูณหก ตกอยู่สามล้านเก้าแหละเนาะ
โดย
ตกอยู่สามล้านเก้า สี่ล้านเนาะสามล้านเก้าสี่ล้านก็สิเหลืออยู่ประมาณ อ่าเงินสิบล้านก็อยู่ประมาณหกล้านพี่น้องเนาะหกล้านก็เดี๋ยวเบิ่ง อ่าซื้อหยังมาได้อีกแน่เนาะ ให้สิ อ่า รวบรวมเบิ่งเนาะ สิใช้ไม้หยังแน่พี่น้องเนาะเฮือนขนาดเท่าใดเนาะเดี๋ยวสิถามทางบาตูนเนาะเพราะบาตูนเพิ่นเฮ็ดเคสทางแม่ตู้หกปีอยู่เมืองพะลาน ว่าเราใช้ไม้หยังแน่แล้วก็เท่าใดเท่าใดก็สิได้สั่งมาเทื่อละน้อยเอาพี่น้องตามงบประมาณเรามีเนาะไอ้สั่งมาบ่เดียวก็โอ้งบมันบ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะก็เฮ็ดงบเฮ็ดเรือนนี่ก็ตามงบประมาณเนาะ อ่า ถ้าสิเฮ็ดใหญ่ก็บ่มีงบหลายพี่น้องเฮ็ดเอาส่ำเรามีเนาะ อ่าเอาหกต้นก่อนเนาะ
โดย
<laughs> เออเฮือนนี่จักต้นนี่ เก้ามาพี่พอพี่ โอ้ยเป็นจั่งใดสบายดี
สบายดี
อืมเฮาซื้อนมกับ ข้าวเจ้ามาให้แต่ว่าบ่มีหม้อหุงข้าวเนาะ
จ้าจ้า
อืม ลูกกำลังสั่งเสามาให้เด้อ
จ้า
เสาเฮือนนี่เด้อ หกต้น
จ้า
อ่า เฮือนตัวนี้เจ้าเฮ็ดเองบ่
วานชาวบ้าน
อ๋อบ้านชาวบ้านเนาะของเหือของแห้งเพิ่นเนาะ
จ้าจ้า
อืม ฟังเบิ่งถ้า เอ่อบ่บุญสิหาสร้างเนาะ บางเทื่อสิถามสร้างอยู่ในบ้านที่เฮ็ดเรือนของหัวนี่แหละ
จ้า
ว่าเพิ่นสิเอาค่าเหือค่าแรงเท่าใดนะค่าเรือนส่ำนี้แล้วต้องใช้ไม้หยังแหน่หั้นน่ะเนาะ
โดย
อ่า ต้องใช้งบประมาณก็ หลายเติบนั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่างบตัวนี้มันยังบ่หลาย
อืม
ก็สิสั่งทีละน้อยมาเด้อพ่อเด้อ
ธรรมดาแล้วจ้ะ
<laughs> แต่ยังกินแลงมื้อนี้บ่ได้ไปหาปลาหากับเบิ่มื้อนี้
ไม่ได้ไปหา
อืม อืมๆๆอา
หายังพอกันยังมึนเลยมึน
ยังมึนขาเจ็บขาอยู่
อันนี้ก็มึนหมดตาบ่หง
อืม อืมจักปีแล้วพ่อเจ้า
หกสิบแปด
อืมหกสิบแปด พอเจ็ดสิบแล้วเนาะ อืม เอาไม่แต่นั้นแหละบนคำมามื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวเนาะแจ้งข่าวทางพอมื้ออื่นก็มีแต่ท่ารับเบิ่งเสานำกันเนาะ
จ้าจ้าจ้า
อ่ามันบ่จบบ่งามหรือว่ามันสิแน่นสิหนาสิสูงส่ำใดก็ มันสิงามส่ำใดก็ติเอามื้ออื่นพู้นแหละเนาะ
จ้า
มันบ่งามก็ส่งเพิ่นคืน เนาะเบิ่งนำกันมื้ออื่นเนาะ
งามบ่งามก็ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยว นะ
งามบ่งามก็ได้อยู่พอแล้วอยู่ได้หัว
อื มอืมๆบ่ให้หัวใส่หัวก็พอเนาะ
จ้า
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาลุ้นเบิ่งนำกันอีกเนาะสิเป็นจั่งใด มีแต่ทางบนสิไปเบิ่งบ่อยู่บ่นอนก็ได้บัดนี้เด้อมันค่ำแล้วเนาะ
จ้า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 
มื้ออื่นจั่งพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
จ้าจ้า
เออเอาอยู่ดีมีแรง
อืมสบายดีอืม
สบายดีสบายดี โอ้ข้อย คันหัวเลยเห็นน้องละน้องนางเพิ่นน่ะคัน <laughs> คันอัตโนมัติเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ตะกี้หลายกว่านี้เนาะ
จ้าโอ้ไฟแดง แต่ก่อนนี
คือว่าสาวหัวมาอยู่มื้อเช้าก็
้
เบิ่งเบิ่งให้น้องแหน่ลูกหลาเด้อน้องน้องน้องบุตรเด้อ
โดย
น้องเพิ่นนั่นแหละ อืมเป็นเฮาหลายแล้วมันจ่อยได้เนาะ อ่าไปจ้าโอเคอยู่ดีมีแรงสบายดีปะลุงแน่
ด
สวย
ี
สบายดีสบายดีมาขอมุกลูกระเบิดเนี่ย เอออันนี้ก็สีตาตูบเนาะ ให้มากมาจักอันนี้บ่ให้ดีใจได้เฮือนมาจักบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ ตากล้องเฮาก็เบิ่งให้คักขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
อ่ายืนกับเสานี่ยืนเบิ่งนี่ เพิ่นไล่อันใดนี่เนาะ ประมาณเมตรซาวบ่เจ้าเนาะ
ไม่เท่าไหร่
เมตรซาว
<laughs> เดียว เม็ดเม็ดจีสี่สิบเจ็ด
ว้า
ร้อยสี่สิบเจ็ด
เมตร ร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะ เออโอ้ยว่าลาวเตี้ยเนาะ โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย อ่าไปซะโอเคลาพี่น้องก่อนสบายดีสบายดีน้องจันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้สบายดี
อ่า ไปโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บุญก็จะได้ขอลำลาจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะพบกันในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็มาแจ้งทางครอบครัวน้องบุตรเนาะบุญก็ได้เริ่มสร้างเสามาให้ก่อน เนาะ มื้ออื่นจังมารับมานำกันพี่น้องเอ้ยเนาะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจคอมเมนต์บอกทางบุญอีกเทื่อหนึ่งเด้อเนาะว่าเป็นจังได๋ในคลิปนี้เนาะขอบคุณคุณขอบคุณขอบใจปาลุง เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่เข้ามารับมาชมเนาะเป็นกำลังใจกับบุญสารวันเนาะแล้วก็ขอบคุณคุณขอบคุณขอบใจทางพ่อบุญทงหลายๆเนาะที่ให้ทางบุญเป็นสะพานบุญให้ สมทบเงินสิบล้านพี่น้องช่วยเหลือทางครอบครัวน้องบุตรกันเนาะติดตามกันกันสิได้ส่ำใดเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อ